ยามเช้า เอ๊ะ ไม่ ไม่นะ เมืองว่านโจว เมฆทะมึนท่วมเมือง วืด เอ๊ะ เอ๊ะ ฟุบ ล้มลง ไม่ อะ โอ้ ซวนอยู่ ซวนอยู่ วิ่งออกไป ซวนอยู่ พุ่งเข้าไป ซวนอยู่ ข้าคิดถึงท่านมาก เขินอาย หมุนตัวอย่างเร็ว ทำไมวิ่งออกมาไม่ใส่รองเท้าก่อนล่ะ เออ ข้าฝันร้ายน่ะ เข้าไปคุยกันข้างในเถอะ อืม สวมรองเท้าก่อนนะ ส่วนอยู่ ครั้งหน้าท่านพาข้าเข้าเมืองไปด้วยเถอะนะ พวกเราไปสู้รบด้วยกัน ไปต่อสู้อย่างนั้นเหรอ อะ ไร้สาระ อิงเอ๋อ เจ้านั่งอยู่ข้างหลังเมืองเถอะ ข้าสามารถจัดการกับหลิงหมิงซวนได้ แต่ข้ากลัวจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับท่านนะสิ ข้าพบดินปืนจำนวนมากที่เก็บไว้บนเขาเถาจือ พวกเขาต้องมีอาวุธในมือมากขึ้นแน่นอน เจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ เมื่อวานข้าได้ยึดอาวุธจากเจิงไปหยามาแล้ว แต่ถ้ายังกังวลอยู่ ข้าจะพาเจ้าไปดูการแสดงที่ยอดเยี่ยม เอ๊ะ การแสดงอะไรกัน เมืองว่านโจว ร้านเย่หลาย ที่นี่มีการแสดงที่ยอดเยี่ยมอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าไม่เห็นอะไรเลยล่ะ กว้างใหญ่ ไพศาล ทรงพระเจริญอายุยืนพันปี คุกเข่าลงเป็นลำดับ หยุด เปิดออก ตามสบายเถอะ <laughs> ฝ่าบาท ท่านคงเหนื่อย กระหม่อมเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญฝ่าบาทมากับกระหม่อมเถิดพะยะค่ะ เจ้าทำได้ดีมาก ส่งคนไปเชิญท่านลุงของข้ามาเข้าร่วมกับพวกเรา ขอรับฝ่าบาท มองดูฝูงชนจำนวนมากทักทายเขาคิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิหรือไง ถ้าข้าไม่ได้มาว่านโจวในครั้งนี้ ข้าคงไม่รู้ว่าซวนเหยียนมีอำนาจพัฒนามาถึงระดับนี้แล้ว ท่าทางเย็นชา ใช่แล้วล่ะ ศึกการแย่งชิงบัลลังก์นั้นโหดร้ายเสมอ ซวนเหยียนนั้นมีอำนาจมากมาย แล้วซวนอยู่ล่ะ เกิดอะไรขึ้นในความฝันของเรานะ หยุดคิดถึงมัน นั่นมันเป็นเพียงแค่ความฝันรู้ไหม สั่นหัวอย่างบ้าคลั่ง เออนางเป็นห่วงข้าอยู่เหรอ อิงเอ๋อ เอ๊ะ ไป พวกเราไปดูการแสดงกันเถอะ เออ ห้องหนังสือ ที่นี่คือที่ไหนกันนะ ชู เจ้าดูสิ เอ๊ะ เดินเข้ามาใกล้ เอ๊ะ มีระบบกลไกด้วยเหรอนี่ น่าสนใจดีแฮะ ส่วนเหยียนเหรอ ท่านลุงของข้า ให้ข้ากินข้าวดีๆก่อนได้ไหม พวกเรามากินข้าวไปด้วยกัน คุยกันไปด้วยกันเถอะ ห้องโถงใหญ่ของรัฐบาลจังหวัด ถึงตอนนี้ยังจะกินอยู่อีก เจ้ามีสมองครึ่งหนึ่งให้เหมือนกับน้องชายสี่หน่อยสิ ข้าอยู่ไม่ไกลจากว่านโจวก็เพื่อวางแผนให้กับเจ้านะ เอ๊ะ ข้าหิวมากๆจริงๆ ท่านลุงอยากจะให้ข้าทำอะไรก็พูดมาเถอะข้าฟังท่านอยู่ ทำประจบประแจง <laughs> ข้าจัดทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอยู่กับท่านอันฉิงและโจรภูเขาเถาจื้อ ชื่อจิ่งชาน สมคบคิดที่จะก่อกบฏกัน ให้เจ้ามาว่านโจวก็เพื่อความสงบสุข มันก็เหมือนการดีดลูกคิด พวกเราเดาได้ตั้งนานแล้วล่ะ แล้วพวกเราจะลงมือทำเมื่อไหร่กันล่ะ เข้าประเด็นแล้วสินะ <laughs> มองไปรอบๆ เจ้ากินข้าวก่อนเถอะ แล้วข้าจะส่งคนไปบอกเจ้าทีหลัง ข้าสับสนไปหมดแล้ว ท่านชาย ข้าเตรียมบทเพลงเต้นรำมา ถ้างั้นพวกเรามากินไปด้วยชมไปด้วยดีไหม เยี่ยมมาก แววตาสดใส ขึ้นมาเถอะ มีคนงามอยู่ในที่สวยงามเช่นนี้บนเขาแห่งนี้ด้วยเหรอนี่ ฟิว เยี่ยม เยี่ยมมาก ซวนอยู่ เจ้าว่าใต้เท้าเจิ้งหาหญิงงามมาจากที่ไหนกัน วิญญาณของซวนเหยียนแทบจะถูกนางล่อลวงจนไม่เหลือแล้ว เอ๊ะ ซวนอยู่ สีหน้าจริงจัง เจ้าหมอนี่ก็ถูกล่อลวงด้วยหรือ ซวนอยู่ เจ้าดูสิ ฮะ เยี่ยม เต้นได้ดีมาก <laughs> องค์ชายเซิน ให้เย่หลี่ดื่มกับท่านสักแก้วเถอะนะเจ้าคะ ได้ ได้เลยสิ อืม แม่สาวงาม สาวงามสะพรั่ง อ๋อ สลบไปแล้ว เอ๊ะ คารวะท่านอ๋อง อะไรเนี่ย เธอเป็นลูกน้องของซนอยู่หรอกเหรอ รู้สึกคุ้นหน้านางหรือไม่ล่ะ เออ อืม คนคนนี้น่ะ เจ้าคือผู้ที่อยู่หอฉิงฮุยเหรอ เอ๊ะ ทูลองค์หญิง หม่อมฉันคือเย่หลี นางโลมชั้นหนึ่งแห่งหอชิงฮุยเพคะ เป็นใบหน้าที่มีเสน่ห์มากเลย สวยจัง ตอนนี้เจ้าวางใจแล้วหรือยัง ส่วนเหยียนแข็งแกร่งมาก ข้าแทบไม่ได้เตรียมตัวเลย เออ <laughs> หลังจากนี้เย่หลีจะคอยซุ่มโจมตีอยู่ข้างกายส่วนเหยียนและส่งข่าวคราวให้แทนข้า ใต้เท้าเจิ้งก็จะร่วมมือกับข้าเพื่อจับผู้เป็นกบฏที่แท้จริง ฉะนั้นเจ้าอย่าได้กังวลและรอข้าที่เขาเถาจือนะ ข้าจะกลับมาอย่างมีชัยอย่างแน่นอน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อืม ข้าเชื่อเจ้า ตอนกลางคืนบนเขา ฟิว แย่แล้วล่ะ ตั้งแต่ที่ดูละครกับซวนอยู่ในวันนั้น ก็นอนไม่หลับมา2 คืนเต็มๆเลย ก่อนหน้านี้ใครบอกว่าเชื่อเขานะ พูดโกหกแล้วนอนไม่หลับสินะ เพราะว่าพอข้าหลับตาลงแล้วนึกถึงความฝันในวันนั้นได้เลยต่างหากล่ะ ทำเอาข้าไม่กล้านอนหลับเลย เอ๊ะ ทำไมถึงได้มีแสงสว่างล่ะ องค์หญิง เจอคนของตระกูลเหลิงแล้วพะยะค่ะ เอ๊ะ ตระกูลเหลิงจะลงมือในวันนี้ ซวนอยู่น่าจะเริ่มลงมือแล้วเช่นกัน ตอนนี้จะทำการอย่างไรกันดีพะยะค่ะ ตระกูลเหลิงได้ชื่อเรื่องปราบโจรมาเนิ่นนาน หากเราลงมือ องค์ชายมีแนวโน้มที่จะถูกมองว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แถมเขาเถาจือก็ว่างเปล่า หากเพียงแต่หลบซ่อนอยู่เช่นนี้ เหลิงหมิงซวนจะสังเกตเห็นความแตกต่างได้ เอ๊ะ ร้อนใจจะทำยังไงดีนะ อะ รู้แล้วล่ะ พวกเจ้าจงปลอมตัวเป็นคนของเขาเถาจือ สวมเสื้อผ้าของชาวบ้านและต่อสู้กับพวกเขา แต่อย่าชนะเร็วเกินไปนะ พยายามยื้อเวลาพวกเขาให้ได้มากที่สุด ความคิดดีมากเลยพะยะค่ะ กระหม่อมจะไปเตรียมการเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน หากทำได้ก็ห้ามปล่อยคนของตระกูลเหลิงให้หนีไปได้แม้แต่คนเดียวรู้ไหม พะยะค่ะ ฟิว <laughs> เมื่อกี้นี้โหดมากเลยนะ เอ๊ะ ก็ต้องโทษเจ้านั่นแหละ ที่ทำให้ข้าต้องเข้ามาในโลกแห่งการเข่นฆ่าแบบนี้ ถ้าไม่โหดสักหน่อยคงไม่มีชีวิตรอด ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความดีใจ แบ่แบ่ <laughs> ฟิว ส่วนอยู่เกิดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายแบบนี้ คงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเลยสินะ เมืองว่านโจว เจ้าแน่ใจหรือว่าเหลิงหมิงซวนจะเคลื่อนไหวในคืนนี้ มีข่าวมาจากทางด้านเขาเถาจือว่าตระกูลเหลิงเพิ่งจะส่งคนไป ฝ่าบาท องค์ชายเซินกับเหลิงหมิงซวนไปรวมตัวกับท่านอันถิงแล้ว มีแผนจะใช้ผงดินปืนดำเป็นสัญญาณในการโจมตีเพคะ บัดซบ เหลิงหมิงซวนตั้งใจจะใช้ของอะไรกัน ช่างกล้านักที่จะมาระเบิดที่บ้านของข้า ไม่ต้องกังวล ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพวกเขา บ้านหัวหน้าเผ่าว่านโจ ลุกเป็นเปลวไฟ อันฉิงดูหมิ่นอำนาจของจักรพรรดิและตั้งใจกบฏ พวกเหล่าทหารตามข้าไปจับคนกัน ขอรับ ควบม้า พุ่งเข้ามา ที่นี่ไม่มีคน พวกเขาหนีไปกันก่อนแล้วเหรอ ที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ ช้าก่อน นั่นคือ เชื้อเพลิง แย่แล้ว พวกเรารีบถอยเร็ว วิ่งออกไป อ๋อ เอ๊ะ นั่นส่วนอยู่นี่นะ ช้าก่อน เจิ้งไปหยา กล้าดียังไงมาหักหลังข้าแบบนี้ <laughs>